สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมากิน ชาบูนางในกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ตามมาเลยนะคะ ว่าชาบูนางในที่นี่ มีเมนูอะไรบ้างอ้อได้เลยบอกราคาเลยนะก็คือมันก็จะมีสองแบบนะคะ คือแบบหมูกับแบบเนื้อนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เจนนี่จะเลือกคือเลือกแบบหมูเพราะวันนี้ไม่ได้ทานเนื้อนะคะ ก็คือหมูเขาจะมีอะไรบ้างมีสันคอสันนอกสามชั้น ไก่ตับกุ้งปลาดอลลี่นะคะปลาปลาหมึกสดปลาหมึกกรอบเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็หมึกหลอดนะคะแล้วก็ฟองเต้าหู้นะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลาแล้วก็เต้าหู้ชีสนะส่วนข้างล่างนี้เป็นเมนูผักนะคะ เครื่องดื่มที่นี่นะคะถ้าเพื่อนๆสั่ง refill นะคะก็คนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วก็มีเมนูทานเล่นด้วยตรงนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาข้างในแล้วนะคะก็น้องที่เขาดูแลนะคะเขาก็จะมีแนะนำนะคะว่าในหม้อค่ะก็คือจะมีน้ำซุปดั้งเดิมกับน้ำซุปที่เป็นต้มยำนะคะแต่ว่าเมื่อกี้น้องเขาแนะนำว่าเออพี่ลองอย่างละครึ่งนะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบต้มยำส่วนอันนี้นะคะเขาก็ ให้เราเป็นคนเลือกเองอะค่ะอันนี้คือจะเป็นเมนูหมูนะคะให้เพื่อนๆเขียนนะคะว่าโต๊ะเบอร์อะไรแล้วก็เลือกหมู ที่เพื่อนๆอยากจะสั่งแต่ว่าตรงรายอาหารตรงนั้นนะคะก็จะเป็นพวกผักแล้วก็ของทานเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเอ๊ะตรงน้ำอ๋อตรงนั้นเป็นน้ำฝั่งนู้นเป็นน้ำมีน้ำและไอศครีมด้วยที่นี่เขาจะมีข้าวสวยด้วยนะคะแล้วก็จะมีข้าวผัดกระเทียมแต่ว่าวันนี้เจนนี่จะสั่งข้าวผัดกระเทียม เมื่อเพื่อนๆเลือกเสร็จนะคะเพื่อนๆก็สามารถบอกน้องๆที่เขาเป็นผู้รับออเดอร์ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นราคาอย่างที่แจ้งไปนะคะก็คือจะเป็น คนละสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะก็จะมี refill ด้วยแต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆทานเนื้อตรงนี้เขาก็จะเว้นช่องไว้ให้แต่อันคือเขากากบาทคือเมื่อกี้อะตอนไปจ่ายเงินนะคะเขาข้างหน้ามันจะเป็นร้านน้ำเต้าหู้อะซึ่งส่วนตัวเจนนี่ก็ชอบเต้าหู้อยู่แล้วเนาะก็กะว่าเดี๋ยวจะไปทานแล้วเมื่อกี้เขาแอบบอกว่าพี่ครับเอาใบเสร็จเนี้ย ไปยื่นข้างหน้าก็จะมีส่วนลดพิเศษอีกแต่ว่าไม่รู้ลดเท่าไหร่นะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเจนนี่เก็บไว้ก่อนเลย ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรายอาหารกันนะคะว่าที่นี่มีมีรายอาหารอะไรบ้างนะคะ นี่เลย เราเล็งไส้กรอกไว้ละ ที่นี่ก็จะมีอันนี้คืออะไรอะเต้าหู้ปะ นี่เป็นเต้าหู้ทอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองทานลองไปทานดู ถ้าเป็นแบบว่าพวกผักอะเนี่ยคือตรงนี้จะมีผักนะคะแล้วก็จะมีแบบเต้าหู้ไข่วุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นก็จะอยู่ตรงรายอาหารเหมือนกันผักที่นี่นะคะก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรอะ ไม่ใช่กวางตุ้งเขาเรียกอะไรผักอะไรอะ ไม่ไม่น่าไม่ใช่นะไม่ใช่ต้องโออันนี้ผักผักกาดขาวมีผักบุ้งนะคะมีกะหล่ำปีนะคะมีแครอทมีฟักทองมีเห็ดนะคะมีข้าวโพดนะคะแล้วก็อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร ส่วนเพื่อนๆเป็นสายมาม่าอันนี้ต้องไม่พลาดค่ะก็คือมาม่านะคะแล้วก็บะหมี่หยกวุ้นเส้นเราชอบกินข้าวโพดกัน เราชอบกินเห็ด นี่นะคะ ก็จะมีแครอท อันนี้ค่ะคือเป็นวิธีการปรุงน้ำจิ้มของชาบูนางในนะคะ ก็จะ มีรายละเอียด แจ้งเพื่อนๆไว้ตามนี้เลยก็คือว่าวิธีปรุงก็คือนำส่วนผสมทั้งหกชนิดนะคะ ก็คือมีพริกเขียว กระเทียมต้นหอมนะคะ แล้วก็ไชเท้านะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม ถั่วงา แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนำมาผสมกัน แล้วก็ชิมรสชาติตามที่ชอบได้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะไป น้ำจิ้ม โอเค อันนี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มก่อน ก็คือเขาบอกว่าใส่หกอย่างเนาะ อันนี้อย่างที่หนึ่ง อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มของชาบูนะ ชาบูนางในสูตรของเขาที่นี่
เอาน้ำก่อนไหม
เอาเอาเอาแต่เราอยากลองชิมก่อนนะชิมชิมน้ำจิ้มก่อนได้ปะ เราขอคนขอคน อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ใส่ผสมมาแล้วเนาะ อันนี้อยู่ เราจะลองมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เมื่อกี้ก็เห็นมีหัวไชเท้า มีหอมซอยนะคะ แล้วก็มีพริก มีกระเทียม แล้วก็อะไรอะเราเรียกไม่ถูกจำไม่ได้แล้วว่าเรามาชิม ชิมน้ำจิ้มก่อน อืม อร่อย มันจะไม่เชิงเป็นน้ำจิ้มถั่วบ้านเรานะ มันก็ไม่ถึง ไม่ใช่น้ำจิ้มถั่วนะ แต่มันมีความแบบเหมือนโชยุเข้าไปอะ แล้วก็มีความแบบว่า มันมีโชยุแล้วความรู้สึกแบบว่ามีเปรี้ยวๆเผ็ดๆที่แบบเหมือนซีฟู้ดด้วยอ่ะ มันเหมือน คล้ายๆน้ำจิ้มถั่วบ้านเรา แต่ไม่ใช่อ่ะ มันโชมันหอมโชยุอ่ะ อืม อร่อยอร่อย นี่นะลวกนะ อย่าอย่าเพิ่งไม่เอาน้ำนะ ลวกก่อนคือแบบ เนี่ยถ้าลวกนะ ดูดิ อืม อันนี้นะคะลวกนะคะ แล้วก็ขออนุญาตชิมให้เพื่อนๆทานก่อน เพราะว่า เมื่อกี้ชิมแล้วคือแบบว่าชอบมาก ชอบน้ำจิ้มมาก หมูก็หั่นได้สไลด์บางมากเลยนะ อืม มันเข้ากันอ่ะ เข้ากันมากเลย แต่เมื่อกี้แอบเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่า อืม ชอบเป็นน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ ที่นี่ก็มีเป็นน้ำจิ้มสุกี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตามเจนนี่มานะคะ ว่าหน้าตาน้ำจิ้มอีกอันนึงที่บอกว่าเหมือนน้ำจิ้มสุกี้เป็นยังไง อันนี้เป็นน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มสุกี้นะคะ อันนี้ก็ เนี่ยอย่างที่บอกครับ ลักษณะก็คือเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ นี่ค่ะ หน้าตา แต่ด้วยความที่เราก็กินรสจัดจ้านนิดนึง เราจะเติมตัวนี้ไปด้วยค่ะ กระเทียม พริกนะคะ แล้วก็มะนาว นิดหน่อย หมูที่นี่นะหั่นได้บางมาก คือแบบ เขาสไลด์ดีอ่ะเขาสไลด์บางมาก นี่นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้ม ที่เจนนี่บอกเนาะ อืม จริงๆมันเข้ากันได้เหมือนกันนะ เข้ากันเนาะน้ำจิ้มสองตัวเนี้ยส่วนตัวคือถ้าเราถ้าถามเรานะเราชอบอันเนี้ยที่มีโชยุอะเราว่ามันหอมโชยุมากเลยอะ แต่อันนี้ก็อร่อยนะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ อืม นี่นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำให้เพื่อนๆเลือกหลากหลายเลยนะคะหากเพื่อนๆนะคะไม่ทานน้ำอัดลมเลยนะคะหรือไม่ทานชากาแฟเก๊กฮวยอะไรเงี้ยก็คือจะมีน้ำเปล่าให้นะคะจะมีชาดำเย็นมีเก๊กฮวยนะคะแล้วก็จะมีน้ำอัดลมนะคะเช่นเป๊ปซี่ มิรินดานะคะเป๊ปซี่เขาก็จะมีให้เลือกอยู่สองแบบนะคะเป็นแบบว่าเอ่อ original ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบว่าที่น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน ตักน้ำน้ำแข็งนะคะ มันนู้นอะไรอ่ะนู้นแหละไอติมสามปะ เออถ้าเด็กๆมาเด็กๆน่าจะชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเจนนี่ก็จะทานเป็นเป๊ปซี่ original นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะ เริ่มต้นจากการที่ว่าเราใส่ผักก่อน เราชอบหมูที่นี่มากเลยเราว่าหมูที่นี่เขาสไลด์ได้ดีมากเลยนะเมื่อกี้ใส่อะไรลงไป ใส่ปลาหมึกเหรอ อันนี้นะคะพี่เอ๋เขาใส่ปลาหมึกไปก่อน แต่มาที่นี่นะคะอยากให้เพื่อนๆลองเป็นแบบสองน้ำอ่ะเพราะว่าที่นี่ก็จะมีน้ำเลือกแค่สองแบบเนอะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆชิมด้วยว่ารสชาติจัดจ้านที่เป็นของรสต้มยำที่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำซุปสูตรดั้งเดิมของที่นี่เลย อร่อย ตอนนี้นะคะเราพร้อมเปิดหม้อแล้ว น้ำซุปสูตรดั้งเดิมของเขานะคะ สูตรเฉพาะของชาบูนางใน จริงๆชาบูนางในอ่ะเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะ ที่สาขาแรกๆที่เราเคยไปทานเราเคยไปทานแถว แถวอะไรนะรามอินทรา รามอินทราใช่ แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเราก็ยังอยากทานไงแล้วเราก็ไป search เจออ้าวที่นี่ก็มีชาบูนางในเหมือนกันเราก็เลยมาที่นี่กัน ที่นี่นะคะร้านชาบูนางในนะคะอยู่ใกล้ๆกับมาสด้ามหาราชนะคะก็หรือถ้าเพื่อนๆตั้ง เอ่อ จี พี เอส นะคะตั้งตรงที่โรบินสันก็ได้นะคะเพราะอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นสันคอนะคะอันนี้ เจนี่ลองลวกดู ที่ชิมอันแรกค่ะเจนนี่ชิมเป็นตัวที่เป็นสามชั้นไปนะคะนิ่มมากละลายในปากอย่างแรง อันนี้เป็นสันคอนะคะ เราจิ้มด้วยน้ำจิ้ม ของชาบู อืม ของเขาอร่อยอ่ะ หมูสดมากการหั่นของเขานะคะเขาหั่นได้แบบบาง แล้วก็พอดีคำ ส่วนน้ำจิ้มโอ้โหน้ำจิ้มเด็ดมากคือมันเป็นน้ำจิ้มของสูตรที่นี่เนาะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสที่มาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็ลองมาชิม ชาบูที่นี่นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หนึ่งพันเลย มันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะเรารู้สึกว่า เรากินแล้วเราคุ้มมากเลยนะในช่วงเนี้ยอืมเดี๋ยวเป็นช่วงที่เราเจริญอาหาร <laughs> อร่อยมากเลยอร่อยแบบไม่ไม่หยุดเลยเนี่ยคือกินเรื่อยๆเลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบของชาบูนางในนะคะก็คือลายเมนูของเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะเนื้อนี่คือมีต้องต้องหลายแบบเนาะ มีเนื้อพายเนื้อริบอายเนื้อสันคอเนื้อที่เป็นส่วนโหนกนะคะแล้วก็เนื้อพื้นท้องตับเป็นไงบ้าง
ใช้ได้
ตับเขาหั่นหนามากนะ
กรอบด้วย
กรอบด้วย เนาะสดอ่ะกรอบ นี่นะคะก็เป็นลายเมนูที่เจนนี่ได้สั่งมานะคะก็จะมีตับหมูนะคะแล้วก็จะมีอันนี้คือสามชั้นนะคะ อันนี้คือกุ้งค่ะอันนี้ก็หมดไปแล้วก็คือเป็นปลาหมึกกรอบจะหมดแล้วปลาหมึกปลาหมึกบ้างนะคะปลาหมึกสดนะคะแล้วก็ข้างในเนี้ยก็คือจะมี อันนี้เป็นเต้าหู้ปลานะคะแล้วก็อันนี้นำเสนอเลยค่ะเพราะว่าเป็นเป็นเต้าหู้ชีสโอ้โหข้างในชีสเวลากินต้องแบบว่าระมัดระวังนิดนึงนะคะคือเนื่องจากว่า ชีสทะลุเลยเป็นชีสลาวา ที่นี่บุฟเฟ่ที่นี่ยังไงอ่ะ เขามีเป็นแบบชั่วโมงครึ่งหรือปะหรือว่ายังไง
ไม่รู้
ยังไงอ่ะลืมลืมอ่ะ
ถามน้องน้องครับ บุฟเฟ่ต์นี่กี่ชั่วโมงยังไง
สองชั่วโมงอ๋อบุฟเฟ่ที่นี่นะคะสองชั่วโมงเขาก็จะดูจากอันนี้ค่ะ time ที่เราไปชำระเงินคือเมื่อเราเข้ามาใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกว่าเราจะทานเป็นบุฟเฟ่แบบไหนนะคะแล้วก็ เขาก็จะมีใบนี้มาเพื่อนๆก็ดูจากตรงนี้ค่ะว่าเวลาเราจะหมดกี่โมงซึ่งตอนนี้เจนนี่มาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเนาะก็ กี่โมงเที่ยงบ่ายโมง
ตอนนี้เที่ยงจะครึ่งแล้ว
มันจะครึ่งบ่ายโมงเนาะเออใช่ก็กินต่อเลยกินต่อเลยสองชั่วโมงสองชั่วโมงคือเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะเราเข้ามาเราไม่รู้นะว่าเขาแบบ เราคิดว่าเขาชั่วโมงครึ่งอะตอนแรกเลยนะเพราะเห็นส่วนใหญ่เราจะชั่วโมงครึ่งแล้วทีนี้ให้เยอะนะสองชั่วโมงหน่อย เออเราไปตักนี่มาค่ะไม่ได้สั่งคือเราไปตัก ตัวที่เป็นไส้กรอกมาเขาอร่อยมากเลยนะ นี่หมดแล้วตักอีกนะอืมนี่นะคะเป็นหมูสามชั้นนะคะที่เราสั่งมา น่าทานมากอ่ะ โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่ อันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ฮะ
ใช่ค่ะอยู่อยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วค่ะก็คือเป็น มันจะชื่อว่า หมูสามชั้นค่ะ อาหารสด นะคะแล้วก็ รสชาติน้ำจิ้มนี่แบบโอ้โห หิวเลยเหรอ เราจะลวกกุ้งไว้ก่อนนะเนื่องจากว่าเราจะแกะกุ้งทีเดียว เมื่อกี้อ่ะเจนนี่ลองชิม ชิมน้ำต้มยำแล้วอ่ะ รสชาติเขาแซ่บนะ นี่เดี๋ยวให้ดู รสชาติแซ่บอ่ะ คือเมื่อกี้อ่ะตักไอ้นี่ขึ้นมากินอ่ะสันคออ่ะ อืม เขาออกแบบว่าเน้นเน้นอ่ารสชาติแบบว่าเปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็มีความเผ็ดหน่อยๆไม่ได้เผ็ดเยอะหากเพื่อนๆไม่ทานเผ็ดมากนะคะคือสามารถทานได้ อืม รสชาติต้มยำแต่ไม่จัดจ้านมากเพื่อนๆทานได้ทุกคนแน่นอน อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำต้มยำนะคะ หากเพื่อนๆนะคะชอบกินเป็นพวกมาม่าต้มยำก็อร่อยนะมาม่าใส่เข้าไปแล้วก็ใส่กุ้งไป <laughs> เหมือนมาม่าต้มยำกุ้งเนาะ <laughs> วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ขออนุญาตทานให้หมดเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจนนี่ก็จะได้รีบไปทำธุระต่อนะคะอย่างไรแล้วนะคะเจนนี่ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะให้กำลังใจนะคะกดกระดิ่งนะคะแล้วก็กด subscribe นะคะให้กำลังใจเจนนี่นะคะแล้วก็ของน้องพอด้วยวันนี้เจนนี่ขอตัวกลับก่อนนะคะอ๋อไม่ใช่สิเจนนี่พูดผิดเจนนี่ขอตัวทานให้หมดก่อนแล้วก็รีบไปทำธุระค่ะสวัสดีค่ะ